ครับตอนนี้เจอกับช่อง HAKANU เอมินะนะครับ พบกับ10วิธีเห็นผีไปดูกันเลย โอเค
หรือว่า
นะ วิธีที่1มองลอดใต้หว่างขา ลอดเลย
โอ้ยยัดแม่ด้วยเว้ย ปักมึงให้กูด้วยเลยอะ
วิธีที่2ใส่เสื้อผ้าคนตายนี่คือศพนะครับผม ถอดเสื้อ ไปถอดเสื้อศพสิครับ
ไม่เอากูอะ เดี๋ยวกูวิ่งไม่ทันเดี๋ยวกูสน
วิธีที่3เคาะจานเรียกผี เรียกจานเรียกผีนะครับ นี่ครับ
กูมาซื้อของให้มึงเหรอ
จัดฉากอ้าว
แล้วทำไมไม่เอาแต่เนี้ย
นี่ครับฉาก เคาะเลยครับเคาะเลยเคาะจานเลย วิธีที่4เล่นผีถ้วยแก้วนะครับผม
เย็ดคุก
ขออัญเชิญผีขุนพัดมาอยู่ในแก้วนี้ด้วย
เดี๋ยว
เอ๊ะ
นิ้วใครวะ
นับดิ
1 2 3 4
ไม่
1 2 3
เดี๋ยว
1
ไม่นับเทียคน
1 2
3
4เนี่ยเมื่อกี้
ขอไม่หวีผมแต่ขอเห็นชัดๆ พอดีว่าแบตใกล้หมดแล้วขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe